สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านในราชธานีนะครับผมบรรยากาศอยู่ไรอยู่สวนนะครับผมวันนี้มากรีดยางกันนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับผมเดี๋ยวช่วยเย็นๆค่อยกรีดนะครับผมยางเดี๋ยวเราไปทำเวียกอย่างอื่น รอนะครับผม เอาเวียกอย่างอื่นรอนะครับผมช่วยแดดแดดอ่อนๆนะครับผม เราค่อยกรีดยางนะครับตอนนี้แดดร้อนนะครับผม มันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ